เอ้ย ฝนตกมาแป๊บเดียวน้ำท่วมแล้ว โอ้ย อันนี้มันเป็นแอ่ง ทุกครั้งอะฝนตกนิดๆหน่อยๆน้ำก็จะท่วมตรงนี้เพราะมันเป็นแอ่งมันเป็นหลุม ไปตรงนู้นก็จะเป็นเนินน้อยๆหญ้ารกอีกแล้ว เพิ่งตัดไปได้สักสองอาทิตย์นี้เองเนี่ย ขึ้นอีกแหละ โอ้ย อีทีต้นมงต้นไม้ทนุถนอมเอ้ยไม่ค่อยอยากจะโตไม่ค่อยอยากจะงาม แต่หญ้านี่งามเอางามเอาปุ๋ยก็ไม่ได้ใส่น้ำก็ไม่ได้รด มางามคัก เออ รกเลย ถังนี่ เก็บเอามาว่าเดี๋ยวจะมาหมักน้ำ ขี้วัว เอาไว้ใส่ต้นไม้ นี่ถังดำๆนี่ก็หมักไว้แล้วถังถังหนึ่ง เอาขี้วัวมาหมักน้ำไว้ เอาไว้ใส่ ใส่ต้นไม้เป็นปุ๋ย ป่ากล้วยก็ ไปตัดต้นทิ้ง ให้มันเหลือน้อยๆหน่อยไม่งั้นมันรกเหลือเกิน ขาดน้ำขาดปุ๋ยขาดทุกอย่าง ใจไม่ค่อยอยากจะปลูกแล้วนะกล้วยเนี่ยอยากจะปลูก อย่างอื่นมากกว่า ปลูกไว้ก็ไม่ค่อยได้กินกล้วย กิน กินไม่ทันเวลามันออกมันออกเยอะเกิน จะขายก็ไม่รู้จะขายยังไงลูกมันไม่สวยมันมันต้องห่อเนาะมันถึงจะสวย เราไม่ได้ห่อมัน แล้วมันก็ไม่สมบูรณ์ด้วย โอ้ยเห็นหญ้าแล้วก็เครียด อยากจะทำให้มันเตียนแบบเตียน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  ให้มันโล่งๆคงจะทำไม่ไหวอ่ะ อันนี้ก็ เป็นขยะที่ยังเสียดายอยู่ ยังเก็บไว้อยู่เพราะเสียดายคำว่าเสียดายตัวเดียว <laughs> เลยทำให้บ้านรกได้ขนาดนี้ <coughs> โอ้ยเสลดติดคอ เช่าเขาเดือนหนึ่งตั้งสองพันเนาะน่าจะปลูกอะไรให้ได้เยอะกว่านี้อีกหน่อย <laughs>